เคมีของอากาศและมลพิษ 1. องค์ประกอบของอากาศ อากาศประกอบด้วยก๊าซต่างๆ ที่สำคัญ ได้แก่ ไนโตรเจน 78.08% ออกซิเจน 20.95% อาร์กอน 0.93% คาร์บอนไดออกไซด์ 0.03% ก๊าซอื่นๆ และฝุ่น 0.01% เช่น มีเทน โอโซน และไอน้ำ
2. มลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศเกิดจากการปล่อยสาร หรืออนุภาคที่เป็นอันตรายเข้าสู่บรรยากาศ สามารถแบ่งออกได้เป็น 2.1 มลพิษปฐมภูมิ สารที่ปล่อยออกมาโดยตรงจากแหล่งกำเนิด เช่น คาร์บอนมอนอกไซด์จากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของเชื้อเพลิง ซัลเฟอร์ไดออกไซด์จากโรงไฟฟ้าถ่านหินและโรงงานอุตสาหกรรม ออกไซด์ของไนโตรเจน จากการเผาไหม้ในรถยนต์และโรงงาน 2.2 มลพิษทุติยภูมิ เกิดจากปฏิกิริยาเคมีในบรรยากาศ เช่น โอโซนระดับพื้นดินเกิดจากปฏิกิริยาระหว่างไนโตรเจนออกไซด์และสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย ภายใต้แสงแดด ฝนกรดเกิดจากกรดซัลฟิวริกและกรดไนตริก หมอกควัน การสะสมของมลพิษในสภาพอากาศนิ่ง สารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายจากอุตสาหกรรมและผลิตภัณฑ์เคมี ฝุ่นละอองขนาดเล็กจากการเผาไหม้และกิจกรรมก่อสร้าง
3. ผลกระทบของมลพิษทางอากาศ 3.1 ผลกระทบต่อสุขภาพ 1. โรคทางเดินหายใจ เช่น โรคหอบหืด ปอดอุดตันเรื้อรัง 2. โรคหัวใจและโรคหลอดเลือด และ 3. การเกิดโรคมะเร็งปอด 3.2 ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม 1. ฝนกรด ทำลายป่าไม้ แหล่งน้ำ และสิ่งปลูกสร้าง 2. การเกิดโอโซนระดับพื้นดิน ลดการเจริญเติบโตของพืชและผลผลิตทางการเกษตร 3. การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้การเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจก เช่น ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และมีเทน CH4
4. การจัดการและลดมลพิษทางอากาศ 4.1 มาตรการการลดมลพิษ ใช้พลังงานสะอาด เช่น พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ ติดตั้งอุปกรณ์ลดมลพิษ เช่น ตัวกรองฝุ่น เครื่องดักจับก๊าซซัลเฟอร์ 4.2 กฎหมายและมาตรการการควบคุม การกำหนดมาตรฐานคุณภาพอากาศ การจัดการมลพิษจากแหล่งกำเนิด เช่น โรงงานอุตสาหกรรม และยานพาหนะ
สรุปผลเรื่องเคมีของอากาศและมลพิษ มลพิษทางอากาศเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพมนุษย์และสิ่งแวดล้อม การทำความเข้าใจเคมีของอากาศและการใช้มาตรการลดมลพิษอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสิ่งสำคัญเพื่อรักษาคุณภาพชีวิตและความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมในอนาคต ตัวอย่างภาพมลพิษทางอากาศ
ไม่แค่ไทยที่ต้องเผชิญกับวิกฤตมลพิษทางอากาศ แต่ปักกิ่ง เมืองหลวงของจีน ก็ยากที่จะหาอากาศบริสุทธิ์ จนต้องออกมาตรการเข้มงวด ทั้งสั่งปิดโรงงาน แบ่งวันวิ่งรถ ออกป้ายทะเบียนรถอีโคคาร์ หวังลดมลพิษได้จริง ขณะที่เมืองกรุงทำได้เพียงแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ภายใต้พรบควบคุมอาคาร 2522 มีอำนาจสั่งระงับก่อสร้างทันที สำหรับการแก้ปัญหาระยะยาว องค์กรด้านสิ่งแวดล้อมแนะ ภาครัฐควรปฏิรูประบบการจราจรขนส่ง ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล เพื่อแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน ก่อนที่คนกรุงต้องเสียชีวิตแบบผ่อนส่งไม่รู้ตัว นริศราบุญศรี สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน